โอกาคาเฟ่นะครับก็จะมาสอนการชง Matcha Crystal หรือ clear มัทฉะจะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ร้านของคุณสอน 2 วิธีนะคะคือแบบเกรด Ceremonial Grade กับแบบเกรดพรีเมียมของร้านเรานะครับสำหรับคนที่ได้พรีเมียมไปก็แนะนำว่าให้ตีกับน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นได้เลยนะครับผมแต่ว่าปริมาณจะใช้ไม่เหมือนกันสำหรับเกรดพรีเมียมของโอกะก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 7-12 กรัมแล้วแต่ความเข้มข้นที่ลูกค้าต้องการเลยส่วนตัวนี้ Ceremonial Grade จะใช้อยู่ประมาณ 3-5 กรัมนะฮะแล้วแต่เมนูนะครับสำหรับวันนี้เราจะทำแบบว่า clear มัทฉะเราก็จะใช้แค่ 4 กรัมสำหรับสูตรนี้เท่านั้นนะครับผมขั้นแรกนะครับล้างถ้วยให้สะอาดนะฮะแล้วก็ warm ด้วยน้ำอุ่นก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้อุณหภูมิมันเสียนะครับผมนี่ซีเรียสนะส่วน premium grade ของโอกะของเราอ่ะก็แล้วแต่ลองทำดูถ้าทำแล้วมันดีขึ้นก็ทำแต่ถ้ารู้สึกว่าทำแล้วไม่ค่อยแตกต่างอะไรก็ไม่ต้องทำแต่แนะนำว่ายังไงแล้วถ้าชงร้อนอ่ะอุณหภูมิควรจะถึงภาชนะต่างๆควรจะอุ่นเพราะว่าอุณหภูมิไม่ร้อน การ drop น้ำลงไปอย่างเช่น 70-80 องศาอุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนนะครับเราก็จะไม่ได้อุณหภูมินั้นๆที่เราต้องการจะใช้กับมัทฉะนั้นๆครับผมอุ่นแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดนะครับผม คงไม่ต้องถึงขนาดใส่กิโมโนมาทำให้ดูนะฮะเอาว่าประมาณว่าทำกินที่บ้านได้ทำง่ายๆทำแดกที่บ้านได้โอ้ยโอ้โหเอา มาดูกัน นี่ แล้วเราก็ใช้มัทฉะนะครับตัวนี้เป็นเย็นนะฮะ แต่ละตัวเอาจริงอ่ะใช้ไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยว4กรัมมันบางไปมันหนักไปอันเนี้ยแล้วแต่ชาเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่เราแนะนำก็อยู่ที่ประมาณอย่างที่บอก 3-5 กรัมวันนี้เราใช้4นะครับผม4 กรัมเลยนะครับผม Ceremonial Grade ของโอกะนะครับโอเค จะเป๊ะเวอร์ไปไหนเนี่ยอ้าวไป4 กรัมเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ จับคนอย่างนี้เลย ชอบตัวนี้มากเลยอะสะดวกสะดวก เดี๋ยวนำเข้ามาขายบ้างดีกว่าโอ้โหขายทุกอย่างเลยดีไหม กาแฟไม่ขายแล้วขายมัทฉะดีกว่า <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับผมเอาไม่ให้เหลือเลยนะฮะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับเรียบร้อยอุณหภูมิที่เราจะใช้สำหรับเย็นตัวนี้นะฮะ80 องศาเลยนะฮะก็เป็นเท่าไหร่40น้ำ40ชาตัวนี้ก็4กรัมก็เป็น1ต่อ10อะว่าง่ายๆสำหรับการทำ base หลักๆก่อนเหมือนกับเราทำเอสเปรสโซ่ช็อตก่อนอะ40 ml นี่ก็เท่ากับ44 ml เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำทำเหมือนกาแฟเลยครับสำหรับใครที่ทำกาแฟก็ลองเอา ratio ของกาแฟมาปรับเปลี่ยนกับมัทฉะก่อนถ้าสมมติว่ามันจืดไปคุณก็แค่เพิ่มชาหรือว่าถ้ามันจืดไปคุณอยากให้ชาเท่าเดิมคุณก็ลดน้ำเท่านั้นเองครับผมจัดตัวนี้เราจะใช้แค่ 40 ml นะครับเข้ามาดูครับผม ตัวนี้เราใช้ 80 องศานะครับเททั่วชานะครับผม โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็เอาแปรงนะครับที่เราลวกน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยนะฮะให้มันบานนะครับผมเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาตีครับ รวมกันก่อนนะครับผม จะตีทรงไหนมันก็จะบ่งบอกถึงสำนักที่เราไปเรียนมานะฮะนี่ Infinity ครับเราก็ไปเลยครับผม การตีชาเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความพิถีพิถันของคนทำเนาะ แล้วก็บ่งบอกถึงนิสัยด้วยนะครับ ของผมก็บอกได้ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าเป็นคนเกี้ยวกราดครับผม <laughs> ไบโพล่าสไตล์บอกเลยเรียบร้อยนะฮะอ้าวเรียบร้อยแล้วก็ดูครับ เราก็มาดูว่ามีตรงไหน ติดเป็นก้อนไหมไม่มีเลยโคตรดีอ่ะเข้ามาดูตรงนี้ ฟองเรียบร้อยนะฮะคราวนี้เราก็จัดการกับแก้วแล้วนะครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็งที่เราทำขึ้นมาเองนะไปหาซื้อแม่พิมพ์ตามแอปส้มแอปฟ้าได้หมดเลยนะฮะสำหรับประหยัดประหยัดหน่อยก็แบบนี้เลยนะฮะ โอเคจริงๆแล้วเราจะชิลแก้วไว้ก่อนก็ยิ่งดีสมมติว่าบางคนซีเรียสเนาะไม่อยากให้น้ำแข็งแบบละลายมากอะไรเงี้ยก็ชิลแก้วไว้ก่อน แล้วเราก็ใช้น้ำแร่ครับตัวนี้เราใช้น้ำแร่สูตรของเรานะฮะส่วนลูกค้าจะใช้เป็นน้ำแร่หรือว่าน้ำธรรมดา RO อะไรได้หมดเลยนะครับผมบางอย่างก็ต้องปิดเป็นสูตรลับของทางร้านไปบ้างนะครับผม บอกหมดนะฮะก็งานบุญนะฮะถ้าไปงานบุญทำไงไปวัดครับผม โอเคดูเดี๋ยวติดดิฟขนาดเทแค่น้ำเปล่ายังติดดิฟเลยโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ Matcha Crystal นะครับผมเทนะครับ โอ้โหคุณดูความมันนะ โอ้โห body ได้แล้วก็ crema เฮ้ยไม่ใช่ crema bubble foam ของเขานะฮะ nano foam ของเขาก็สวยงามเลยหาซื้อไม้ด้วย เรียกว่าเสียยับนะครับอุปกรณ์นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้เปลืองเท่ากับเครื่องทำกาแฟหรอกครับผม <laughs> ประดับร้านได้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ดู แล้วก็ให้ลูกค้าไปคนแดกเองได้เลยครับผมดูสิสวยงามไหมล่ะฮะ นั่นแหละแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า แดกซะสิครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู2แบบแบบนี้ก็คือชงชาเสร็จแล้วเราก็ top ด้วยน้ำเย็นเลยแต่อีกแบบหนึ่งคือเราเอาน้ำแร่ใส่เข้าไปเลยแล้วตีให้มันเข้ากันเลยแล้วค่อยเทดูซิว่ารสชาติต่างกันไหมลองกันได้เหมือนอเมริกาโน่กับ long black ไงล่ะเถียงกันไม่จบแดกซะ มาครับเดี๋ยวแบ่งกันแดกกันนะครับในสตูดิโอของเรานะฮะ สดชื่น มันเลยครับตัวนี้ มีความเป็นดอกไม้ฟลอรัลครบ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่าถ้าเราเอาน้ำตีเข้าไปพร้อมกับมัทฉะเลยแล้วเทรสชาติจะต่างกันไหมลองมาชมกันครับเอาจริงๆนี่ก็ไม่ได้ชงชาจริงจังมานานแล้วนะเพราะว่าให้เด็กๆพนักงานอยู่หน้าร้านก็จัดการเอาเองเลย เหมือนเดิมเลยครับขั้นตอนที่ครูจะสอนเรานะ คือเราลองพัฒนาสูตรตัวเองได้อะ tradition ก็ระดับหนึ่ง ไปดูตามญี่ปุ่นเขาก็สอนทำแบบนี้เราปรับได้ครับนี่มันยุคใหม่แล้วอุปกรณ์ต่างๆก็ต่างกันก็มันก็พัฒนาให้มัน ง่ายขึ้นดีขึ้นนั่นแหละนะครับอย่าไปยึดติด เทให้ทั่วไปเลยนะครับผม 40 ml แล้วก็น้ำอยู่ที่ 80 องศานะครับเหมือนเดิมถ้าเราอยากจะทำตัวแปรควบคุมให้มันเท่ากันเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันควบคุมเท่ากันเปลี่ยนแค่อะไรวิธีการทำตรงที่ เอาน้ำใส่ ตอนตีอีกทีหนึ่งเพิ่มเลยนะครับผม ทำไมต้องใส่ 40 อันนี้คือเหตุผลคือเราจะได้ตีให้มันแตกตัวตัวมันเองจะไม่ได้ละลายนะเพราะมันเป็นใบไม้อะ มันก็จะรวมมวลสารให้มันอยู่กระจายไปในน้ำนี่แหละ อย่างนี้เขาจะเรียกว่าการชงนะฮะไม่ใช่การสกัด เดี๋ยวจริงๆมันก็รวมกันช่างแม่งแดกไปเถอะ โอเค ตีให้มันมีฟองอย่างนี้ขึ้นมานะครับบับเบิ้ลละเอียดละเอียดขึ้นมานะฮะ บางคนก็จะซีเรียสนะฮะเดี๋ยวตัวฟองใหญ่ฟองเล็กตีไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแดกไปเถอะอ่ะดูนี่ถ้ามันฟองมันใหญ่ใช่ไหมเคาะเหมือนกันนี่เลยครับลาเต้อาร์ต เห็นไหม มันก็หายไปแล้ว คราวนี้เราก็จะ dilute น้ำเลยเป็นอุณหภูมิห้องนะครับตัวนี้เป็นน้ำแร่สูตรของเรานะครับผม เพิ่มไป100ครับผม โอเคผมเชื่อว่ารสชาติมันต่างกันอยู่แล้วแหละ นะฮะ แล้วเราค่อยตีซ้ำ ให้มันเข้ากันกับน้ำแล้วก็มัทฉะนะครับผม เรียบร้อย ซีเรียสมาก bubble โอเคแต่ก็ระวังชามแตกโอเคเชิญดูครับ ดูซิว่ามันจะเป็นกี่ ml นะครับ นี่ปาดให้หมดเลยนะฮะอย่าให้เหลือ ฮิตกันจังเลยนะฮะมัทฉะก็มีประโยชน์มากมายคุณก็ลองไปตามดูแล้วกันเพราะแต่ละช่องเขาก็บอกกันหมดแล้วเนาะ ที่สำคัญคือแดกแล้วมันดีต่อสุขภาพอะเอาว่าง่าย แดกอะไรมากไปมันก็ไม่ดีหรอกแดกแต่พอดีแล้วกันนะครับผมมา จัดไปมาลองชิมกันครับตักลึกๆหน่อยแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนฟองอากาศนะฮะ เพราะว่าเราในห้องส่งเราก็มีหลายสิบชีวิตนะฮะที่จะได้ชิมด้วยกันนะครับผมโอเคอ่ะเชิญครับ มี body มากกว่า ถ้าพูดถึงเหตุและผลนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องการที่มันไม่ได้ชงรวมกันในอุณหภูมิดีกว่า พอมันถูก drop ลงไปเลยปุ๊บเสร็จ เหมือนอเมริกาโน่กับ long black เลย อันแรกจะเป็นเหมือน long black อันนี้จะเหมือนอเมริกาโน่ พออุณหภูมิมันเปลี่ยนปุ๊บจากความร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไป รสชาติมันเลยเปลี่ยนครับในนัยยะเนาะ ลองไปชิมกันดู ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบให้มันชัดเจนได้มากกว่านี้ลองชงร้อนครับจะเห็นชัดกว่านี้แน่นอนแต่จะบอกเลยว่า2แก้วนี้รสชาติต่างกันครับ